โอ้คนดีเจ้าคือมาเฮ็ดให้อ้ายปวดใจ เจ้า เงือจนเศร้ากินเขาเล เจ็บคัก มันคือเป็นโสงโลเสงเล เหลือใจเจ้าว่านังเซเว โอ้โหละสิเฮ็ดจังใด เจ็บคัก อ้ายคือเป็นโพโวเทเว ศูนย์ข้าก็เป็นตาหัวแท้เด เหลือโตนเจ้าของแท้นอ
สวัสดีครับ ผมสมิธภาสวิชญ์ครับ ผมหล่อว่ะ ตอนนี้มีเพลงที่เพิ่งปล่อยไปครับ ชื่อเพลงว่าทรงลงเซงเลง ทรงลงเซงเลงสำหรับเพลงนี้แล้วกันจริงๆผมว่าส่วนใหญ่เขาจะใช้เวลาที่แบบกึ่มๆกันแล้วอะไรเงี้ยโอ้ยมันเป็นทรงลงเซงเลงว่ะอะไรเงี้ยเริ่มกึ่มๆแล้วแต่อันเนี้ยเป็นบริบทของความเมารักนี่เป็นแบบ กึ่มๆเพราะว่าเมารักเพราะว่าแบบเข้ามากับผู้บ่าวจังสิแบบ เห็นเขาเดินมากับผู้บ่าวก็เลยแบบโอ้ยเจ็บคักเลยมันเป็นทรงลงเซงเลงจังสิครับ หมูกรอบหมดโอ้ยเป็นแบบคือเป็นทรงลงเซงเลงคือโพโวเพเวเลยแบบหมูกรอบหมดอย่างเงี้ย มันจริงๆก็คือมาจากละครเนี่ยแหละครับมาจากละครอีสาน คือเราชอบ เราเล่นละครอีสานจบปุ๊บเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมแบบเรายังชอบอยู่อะเรายังอยากทำเพลงที่มันมีความเป็นอีสานแล้วก็ มีความแบบร็อกที่เราชอบด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็มีทำเพลงอยู่แล้วแต่ไม่ได้ทำเป็นของซิงเกิลของตัวเองจริงจังเลยก็มีแบบทำให้คนอื่นบ้างอะไรเงี้ยจนเจอ ความเป็นหมอลำเนี่ยแหละ เราอยากใส่ความเป็นหมอลำเข้าไปกับป๊อปร็อกแล้วก็ ลูกทุ่งนิดหน่อยอะไรเงี้ยเพราะเราก็หาสไตล์มานานที่จะแตกต่างกับคนอื่นอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าพอเราฟังหมอลำเยอะๆอะแล้วเราแบบเฮ้ยชอบอยากเอามาร้องอะแต่ร้องยังไงดีให้มันแบบมีความเป็นฟิวชั่นกันอะไรเงี้ยก็เลยออกมาเป็นป๊อปร็อกที่มันมีกลิ่นหมอลำอะไรเงี้ยครับ ไม่นานครับเพราะว่าเราเล่นละครอีสานจบก่อนแล้วก็เลยมาร้องเพลงนี้ ก็ร้องได้แบบสบายสบายไม่ได้ยากมากเลยเนี่ย
เจ็บคัก มันคือเป็นโสงลงเสียงเล็ง เหลือใจเจ้าว่านังเซเว โอ้โหละสิเฮ็ดจังใด เจ็บคัก อ้ายคือเป็นโพโวเทเว ศูนย์ข้าก็เป็นตาหัวแท้เด เหลือโตนเจ้าของแท้นอ
เราเริ่มจากความชอบหมอลำนี่แหละแล้วแบบ ผมไปศึกษาจริงๆอ่ะมันมีลำเยอะมากอ่ะมันมีแบบมันเหมือนไปศึกษาเพลง classical เลยอ่ะ classical มันก็จะมีหลายแขนงเหมือนกันเพลงบลูเพลงร็อกก็มีแตกแขนงไปอีก
หมอลำมันมีแบบลำเต้ยลำเย้าลำแพนลำเพลินแล้วก็มีลายพิณลายกาฬสินธุ์ลายขอนแก่นลายแบบลายอะไรเต็มไปหมดเลยเราก็เลยแบบ
เฮ้ยจริงๆแล้วโลกดนตรีโลกวัฒนธรรมของไทยอ่ะมันมีอะไรอีกเยอะเลยที่เรายังไม่รู้แล้วแบบ มันเป็นเอกลักษณ์ที่ในโลกเนี้ยไม่มีใครเหมือนแล้วผมรู้สึกว่าเวลาถ้าเปิดเพลงอีสานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่งหมอลำยังไงคนก็ต้องเต้นผมรู้สึกมันเป็นเพลงที่สนุกที่สุดในโลกอ่ะคือเปิดยังไงอ่ะคนชาติไหนอ่ะยังไงก็ต้องเต้นอ่ะไม่รู้ทำไมก็เลยแบบ เอาเนี่ยแหละเพลงอีสานมาทำครับ ถ้าร้องเพลงนี้ตั้งแต่ เกิดเลยแหละครับ ผมร้องเพลงครั้งแรกอ่ะ4 ขวบ5 ขวบคือขึ้นเวทีแล้วตอนนั้นแม่จับขึ้นเวทีงานวันเกิดคุณปู่อะไรเงี้ย ตอนนั้นยังพูดภาษาแบบเขาเรียกยังอ่านภาษาไทยไม่ออกเลยด้วยซ้ำแต่ตอนนั้นตัวเองก็จำได้ว่าขึ้นไปร้องเพลงอยากมีพี่สาวของน้องพลับ แล้วรู้สึกว่า คือรู้สึกมาตลอดครับไม่มีวันไหนเลยที่ไม่รู้สึกว่าตัวเอง ไม่อยากเป็นนักร้องไม่อยากแบบทำงานด้านนี้อะไรเงี้ยเหมือนแบบ เกิดมาก็รู้สึกว่าต้องร้องเพลง
อ้ายคือเป็นโกโวเอเว ศูนย์ข้าก็เป็นแต่หัวแต่ดีเหลือโตนเจ้าของแต่น้อ
ถ้าหลักๆคือเปียโนครับเพราะเรียนเปียโนตั้งแต่10 11 12ขวบประมาณเนี้ยครับแต่นั้นนะคือเรียนคลาสสิกมาก่อนอะไรเงี้ยครับก็ถ้าถนัดจริงๆก็คือเปียโนกับกีตาร์ครับ กลองได้บ้างแล้วก็ จับพลัดจับผลูมาเป็นหมอลำเฉยเลย เขาชื่อว่าพี่มอสครับพี่มอสคำหมากบินที่ร้องมาน้องมาเป็นปัญญาของพี่ได้ไหมแมนเนี่ยแหละนั่นแหละผมฟังหมอลำเริ่มต้นจากพี่มอสคำหมากบินเลยครับ ไม่ออกฟังไม่ออกแบบอยู่ๆก็ขึ้นมาแบบเอาฮันนี่เอาหยังเอาบ่ออย่างเงี้ยผมแบบแปลว่าอะไรวะแล้วทำไมต้องเอาฮันนี่อ่ะจริงๆผมแบบฮันนี่แบบน้ำผึ้งเหรอหรืออะไรอ่ะแบบผมไปฟังมาจริงๆอีกทีมันก็คือลำเต้ยชนิดหนึ่ง ที่เขาขึ้นด้วยแบบต้องขึ้นด้วยเอาฮันนี่เอาหยังเอาบ่กระลูกภายนอกขึ้นมาสวยแทละนั่งคืองามแทละน้องแบบผมรู้สึกว่า เฮ้ยมันคือโมซาร์ทอ่ะจริงๆนะมันคือแบบ มันคือ classical เมืองไทยอ่ะผมก็เลยแบบ เอาละวะหมอลำนี่แหละ อะไรอย่างเงี้ยทางเลยแบบ คือมีอะไรให้เราเรียนรู้อีกเยอะเลยครับหมอลำ
สอยสอยช้ำใจเลยต้องมานั่งงอยงอยคิดไปในวันที่นั่งคอยใจลอยใจลอยคือบททีสักทีเด้อเหมือนคักกะจังว่าสอยสอยเสียใจและที่ต้องเจ็บจนสอย จบแล้วรักไอ้ที่คอย จะแม่นเฝ้ามีผู้บ่าวเทเดน้องคือมาเฮ็ดไอ้คักเทเด
ที่พอพูดได้ก็ไทยจีนอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยอีสาน ตอนนี้กำลังฝึกภาษาใต้อยู่รอแป๊บนึงเพราะว่า แฟนคลับเป็นคนใต้เยอะหลายคนอะไรเงี้ยจริงๆก็อยากฝึกภาษาเหนือแต่ว่าเรารู้สึกว่า ภาษาใต้ยากกว่า ภาษาใต้เขาจะมีแบบ แรงแรงอะไรเงี้ยแบบก็จะมีอะไรอย่างเงี้ยที่เราต้องไปเรียนรู้จากเขาเหมือนกันแต่เดี๋ยวค่อยๆไปเดี๋ยวเอาอีสานให้รอดก่อน คนละแบบครับผมรู้สึกว่าอีสานจะยากสำเนียง แต่ว่าคือคำศัพท์อะไรเงี้ยมันก็คล้ายๆของไทยอยู่แล้วแต่จีนอ่ะมันเริ่มใหม่เลยแหละเหมือนแบบ เริ่มใหม่เลย 哎，大家好，我是 สมิธ，我的中文名字叫刘泽旭，现在我26岁。好，我有机会去参加比赛《少年之名》的节目，在中国。嗯，ใช่อยากให้เขารู้สึกว่า ให้เขาคือเขาก็สมมุติเขาเป็นคนเหนือคนใต้อะไรเงี้ยเขาก็จะสามารถเสพในสิ่งที่เขาเคยเห็น เคยใช้ชีวิตเคยแบบอยู่ร่วมกันมาผมรู้สึกว่าสิ่งพวกเนี้ยมันคือเหมือนแบบเราทำงานด้านการสื่อสารอะไรเงี้ย เขาก็จะอินกับเราง่ายขึ้นเขาก็จะ ไปกับเราได้ง่ายอะไรเงี้ยเหมือนผมก็อยากร้องเพลง ให้ทุกคนแบบมีความสุขไปกับเราได้อะไรเงี้ยครับ อยากจริงๆอยากพูดให้ได้ทุกภาษาเลยอยาก ทำเพลงให้ได้ทุกภาคด้วยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นไปได้เพราะว่าผมก็ตามหาสไตล์ไปเยอะเหมือนกันจนรู้สึกว่าของไทยอ่ะจะภาคไหนๆจะเล่นดนตรีแนวไหนมันแบบมันไปได้หมดเลยครับแบบเพลงใต้ก็เพราะเพลงใต้ก็มีเอกลักษณ์เพลงอีสานก็มีเอกลักษณ์เพลงเหนือก็มีเอกลักษณ์คือไม่ต้องไปหยิบจับ จากประเทศไหนเลยอ่ะผมรู้สึกว่าแค่ของไทยตอนนี้ก็คุณภาพมากแล้วอะไรเงี้ย ขอบคุณมากจริงๆครับบางคนนี่ ผมเข้าตั้งแต่แรกอ่ะก็คืออยู่ตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้เลยก็เกือบ10 ปีครับก็ขอบคุณมากๆทั้งแฟนคลับ ที่ติดตามกันมานานแล้วก็แฟนคลับใหม่ๆก็ขอบคุณมากครับเดี๋ยวคือไม่อยากพูดแต่บอกว่าติดตามผมอ่ะไม่มีเบื่อหรอกคือคุณจะเห็นอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา ครับผม ฝากคนที่เคยเห็นผมผ่านทีวีเห็นผ่านโซเชียลทางด้านละครนะครับก็ จริงๆละครเป็นแค่มิติเดียวอาจจะแค่แบบ 10-20% ด้วยซ้ำผมว่าอยากให้ทุกคน ลองมาดูติดตามชีวิตผมว่าแบบ เป็นยังไงผมนอกจาก มีทั้งดนตรีทั้งร้องผมว่าผมก็อยากให้แรงบันดาลใจดีๆด้วยเพราะผมก็เป็นคนหนึ่งที่ ที่ผ่านความ ยากมาเช่นกัน และผมก็เชื่อว่าทุกคนจะผ่านไปได้ครับ ทุกคนมีเวลาของตัวเองเสมอครับ
เจ็บคัก มันคือเป็นโสงลงเสงเหลง เหลือใจเจ้าบ่นังเซเว โอ้โอ้ละสิเฮ็ดจังใด เจ็บคัก อ้ายคือเป็นโพงเอเว ศูนย์คักก็เป็นตาหัวแท้เด เหลือโตนเจ้าของแท้นอ
และนี่คือ The Next Friend ของ สมิธ เมาส์มอย จอยจอย Feel Friend